มามามา
ครับ
ผมรีบใช้เนาะ
ข้าวกัน
เราก็ไม่ค่อยได้ขับไปเหลืองเลยหรอกเนาะ
เดี๋ยวเรามา มาเถียงกันเรื่องไอ้ใบขับขี่ครับ
ไม่จริงนะ
ใบขับขี่
พี่ดูเห็นสี่นะ
เดี๋ยวผมจะถามหน่อยนะไอ้ใบขับขี่อะไรนะชูดูดิ
พี่ให้เขาดูหมดเล่ย
ใบขับขี
บสองบสอง
ใบอนุญาตขับขี่
พี่ทำหลังผมอีก
ส่วนบุคคล ชนิดที่สอง
ผมทำตั้งแต่ห้าเก้ามันใช้ได้หกปีอ่ะ
มันขับได้
หกปีอ่ะ ถ้าเกิดว่า
สิบสองล้อมันขับได้ไหม
ไม่ได้
ถ้าเกิดว่า
ไม่ได้ขับได้สิบ
ฮะ
ถ้าเกิดว่าทำตอนแรกมันจะได้หกปีนะ
ล้อเฉพาะปลายขาว
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ไม่มาทุกวันนี้มันไม่ให้
เอา
ใช่ไหม
แล้วแล้วสิบสองล้อมันใช้อะไรอ่ะ
เนี่ยพี่เพิ่งไปอบรมมาล่าสุดเลย
หมอ
แต่มันก็ได้นะ
ปกติของผม
เนี่ย
พี่
อะ
ทีมงานเราอ่ะคนล่าสุดที่
สิบสองล้ออะ
ผมว่าได้นะ
มันขับได้ดิ
ไม่ได้ คนที่ไปอบรมมาล่าสุดคือผมใช่ไหมที่ไปอบรมมา
เนี่ย จริงเหรอ
โบสองมันได้แค่สิบโลลงมา
ล่าสุด ใช่
ได้
แล้วสิบสองล้อมันขับอะไรได้เอา
ต้องโทร
สิบสองล้อตั้งแต่บสามขึ้นไป
เออ
ใช่นี
เออเออ
อ๋อ
ต้อ้งต้องต้อง
ใช่ใช่ใช่
เออ
ต้องสามบอสาม
บอสามบอสาม
ใช่เหรอ
บสามขับได้ยันหัวลากอ่ะ
อืม ใช่
ยันสิบแปดล้อรถพ่วงอ่ะ
แต่
เออ ใช่ใช่
เออใช่แต่ขับ
เออ
แต่ขับ
ผมไป
แต่ว่าไม่สามารถขับป้ายเหลืองได้
รถน้ำมันไม่ได้ เออแต่ไม่ แต่ไม่
ถ้าทอ
ขับแบบ
แต่
ขับไปเหลือง
รถน้ำมัน
มัน
ได้ของผมอ่ะทอสาม
ไม่ได้
สิบล้อเนี่ยคือ
รถ เคมีรถอะไรเงี้ยขับไม่ได้
ขับได้แต่ป้ายขาว
มามามาครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันแล้วกินข้าวแล้วหิวข้าวแล้วโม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 
ใช่ ทีเนี้ย คนที่มี คนที่มี
เอ๊ะมันเป็นยังไงวะ
คนที่จะขับรถเคมีได้ต้องเป็นทอสามอย่างเดียว
พี่
อะไรพี่
พี่ต้องไปทำใบขับขี่ไหมแล้ว
แล้วก็ถ้าทอสองลงมาหาทอหนึ่งอ่ะ
เอาพี่ก็ยัดตังค์มา
ฮะ
พี่เองยัดตังค์เลยซื้อเลย
เฮ้ย ไม่มีปัญหา
ซื้อเลยผมขี่เองเอาจบ่ไป
พี
ไฟหรือ
อุ้ย
เดี๋ยวผมไปเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
อันตรายตั้งแต่ทอสามขึ้น
เร็ว
ผมจะถาม
ไป
FC ทุกคนหน่อย
บอยบอยบอย
ใครที่มีความรู้
เก็บเลยไป
รถ 12 ล้อนี่ ใช้ใบขับขี่ประเภทไหนขับได้ครับ ชนิดที่สองส่วนบุคคลขับได้ไหม
ผมถามเลยว่า
พี่ขับได้ไหม
ผมว่าได้
ไม่ถึงว่าขับได้หมด ถึงว่าคุณถูกประเภทโดนจับหมดบอกเลย ใช่
ตามความเป็นจริงอ่ะ มันขับได้หมดทุกประเภท
ถูกไหม
เอ๊ะใครบอกผมว่าว่าชนิดที่สองขับสิบสองล้อได้นะ
ขับได้ขับได้
ฮะ
เรา
ขับได้
ขับได้ไหม
ไม่ใช่รักจูงนะถูกไหมไม่ได้รักไม่รักจูง
นั่นแหละไม่ได้ไม่ได้ลากจูง ถ้าลากจูงแล้วเราต้องใช้ปสาม
ใช่ใช่
เออพี่เดช
ขับได้
เขาว่าขับได้
ไม่ได้เชื่อ
ขับได้ขับได้
นี
ผมดิ
่
ไม่เข้าเข้าไปดู
ไม่
เอา
ในเว็บขนส่งอ่ะ
ถกเถียงกันแล้วเอา
ตามจริงอ่ะ ตามจริงอ่ะมันมันขับ
เออตอนนี้เอาผ้าไหนผ้าไหน
ถ้าเราขับปกติเราขับได้ถูกไหม แต่ถ้าตามกฎหมายขนส่งจริงๆมันขับไม่ได้
ถ้าถ้าถ้าเราลากจูงแหละมันถึงนี้
ก็ตามกฎหมายขนส่งเลยแหละ
ก็นั่นแหละคือมันขับไม่ได้
จูง
เพราะว่ามันเกินสิบล้อคำว่าสิบล้อก็คือสิบล้อใช่ไหม
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูเด้อ
สิบสองล้อมันเป็น มันเป็นชนิดพิเศษขึ้นมาอีก มีคานหน้าเพิ่ม
เห็นไหมนี่เขาว่าทอสองขับได้
บสอง
ถ้าเออ
ก็ขับ
ไหมนี่ทอสองนี่ครับนี่เนี่ยเขียนมา
พี่ไม่ใช่พี่ คือบ้านเรามันไม่มีสิบสองล้อไง
ใช่ก็คือการขับอ่ะมันขับได้เข้าใจไหมตำรวจเรียกตรวจก็คือคุณมีใบขับขี่
มันเพิ่งเข้ามาไง
ไม่
ชนิดรถใหญ่แล้วมันขับได้
ผมบอกเลยว่า
แต่ตามกฎหมายจริง
ถึงคุณจะทำถูกประเภทน่ะ
ๆ ของขนส่งอ่ะมัน
ตำรวจก็จับได้หมดแหละ
เออ มันขับไม่ได้แต่ว่าเขาอนุโลมเข้าใจ
ได้แต่ได้แต่ตำรวจไง คุณมี
แต่ตอนผมไปอบรม
คำ
ผมเขาไม่เคยอบรมเรื่องถึงสิบสองโลนะ
เอ้า ก็รถบ้านเรามันไม่เคยมีสิบ
นั่นแหละ
มันไม่มี
สองเขาไม่ได้นำสิบสองล้อมาใช้มันเต็มที่สิบสิบล้อถูกไหม
อ่า
แล้วเองถามว่าการเรียกรถอ่ะ เองยังเรียกผิดเลย
นั่นแหละ
รถพ่วง ถามว่ารถพ่วงคือรถอะไร รถพ่วงคือสิบล้อแล้วมีลูกพ่วง
นี่เรามาคุยเรื่องรถสิบสองล้อ
ถูกไหม เออ แต่สิบแปดล้อเขาเรียกว่ารถลากจูง
ใช้ใบขับขี่ชนิดใดได้ครับ เอาอู้ ทอดไข่
ห้ามมัน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเราว่าเราว่าเราแล้วสุกแล้วเราเราว่า
สรุปแล้ว
ดูใครครับ
เราว่าสุกแล้ว
เราหิวข้าวแล้ว
กินได้ไหมครับ
กินได้ อันนี้เป็น
เอาสรุปดิสิบสองล้อขับได้ไหมทอสองไอ้บอสองอะ
โอ้โอ้โอ้ ถ้าตามตามตามตำรวจอะ เราขับได้ แต่ถ้าตามกฎหมายขนส่งจริงอะ
ใครรู้บ้างครับคอมเมนต์มาหน่อยครับ
มันต้องเพิ่มประเภท
ไม่ไม่ไม่ผมรู้ว่า 12ล้ออะไรขับได้แต่ว่าตำรวจจับอะจับได้หมดเลย
ส่งแล้วขับได้ครับ
ใช่ถูกเราถูกกฎหมาย
ใช่
ปสองและทสองถูก
จับหมดเลย
จับไม่ได้หรอก
ขับได้กีตาร์ผมถามคนส่งแล้ว ทั้งบสองและบสองขับได้หมด
ขับได้อ่า
เอออ้าว
ขับได้ไง
มัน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 ไม่ใช่ลากจูง
อ้าว
ถ้าลากจูงอะขับไม่ได้
ใช่ไม่ใช่ลักจูงนะครับผมนะครับ
ถ้าขับได้ถ้าขับได้
มันขับได้
เทียงตำรวจได้เลย
นั่นแหละ
ใช่
เทียงได้
นี่เขาเขาคอมเมนต์ว่าผมถามแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ตินทำป้ายเหลืองมาผมขับไม่ได้ถูกแล้วใช่
ใช่ ผมก็เลยไม่เอาป้ายเหลืองไง
เนี่ยขนาดรถผมขับไม่ได้เนี่ยสมบูรตายเป็นป้ายเหลืองขับไม่ได้
อย่าว่าแต่เสียเลย ผมยังไม่เอาเลย เขาจะให้ผมทอนนผมยังไม่เอาเลยทอสามผมยังไม่เอาเลย
โอ้เรื่องยากนะเวลามีประวัติอะไรมาโอ้ต่อยากเหมือน
เวลาไป เวลาไปสอบมัน
สามวัน
ของผมอะ
ยากไง
นะพี่ไปทำแค่สามวัน
โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ
ตอนผมโดนประวัติ
ถึงเรา
อ่า
เมาแล้วขับอะต้องคุมประพฤติเสร็จถึงจะไปต่อได้ถ้าใบขับขี่ไม่ขาดนะ
มีใบขับขี่แล้วถูกประเภทก็
ถ้าถ้าใบขับขี่ขาดนะโอ้ผมไม่ลีลาครับ
โอ้วันนี้เรากินข้าวกล้องครับ
เดี๋ยวนี้เรามาดูว่า
ข้าวกล้องข้าวกล้อง
เอ่อใครจะกินข้าวเยอะกว่าเขาครับ
ดูไอ้บอยตักข้าวได้กินอิ่มยันมุกนี้อะ
เสียบโอยครับ กินเยอะกว่า
โอ้กับข้าว
บอย เอ็งกะไม่ให้พี่ต้องกินข้าวอีกเลยนะพรุ่งนี้
ปสองและ
ผมทำเอง ตักเองครับ
ปสอง
โน่ให้เราตักว่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ครับสิบสองล้อ
ขอจานนี้แหละ
บอย
เยอะเกินว่ะ
อ๋อกีตาร์เบาบานนะโอเค
ฮะ
นักเลงพอครับผมนักเลงพอ
กีตาร์ขับได้
อะไรครับได้
ที่หายกูไม่นักเลงกับมึงละ
ทอสองและบสองขับได้ครับสิบสองล้อ
นี่
ว่า
มันขับอะ มันขับได้
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย
เถียงตำรวจเลยเราทำมันไม่ให้ขับ ขับไม่ได้ยังไงนี่ผมขับแล้วนี่ผมเดี๋ยวผมขับให้ดู
ดู โอ้โห น้ำจิ้มฝีมือเราหน่อยด้วยนี่
ผมขับมาขนาดนี้พี่ยังบอกผมขับไม่ได้อีกนะ
ผมขับไม่ได้
เราใส่ชูรสหรือยัง
ครับใส่แล้ว
ใส่กี่ช้อนนะ
ถามว่าจุรส
ใส่ครึ่งถุง
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ว้าย
ใครครึ่งถุงเลยบ่อันนี้ต้มหูมันเปื่อยโพดดิ ต้มอะ
โอ้แจ๋ว
เนาะ
เดี๋ยวพี่ก็ว่าเปื่อย
เองว่าไหม
พี่ก็ว่าเปื่อย ผมว่า มาครับกินข้าวด้วยกันครับ ผมว่ามันเปื่อยแล้วพี่ว่ามันยังไม่เปื่อยเนาะ
มันเปื่อยไหม เออ
เฮ้ยจบด้านเว้ยโอ้
อะไรครับ
โอเค
นนหิวแล้วครับ
มา
ไม่ดำครับ ไม่ดำนะครับ
มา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 กินข้าวตามมา
ประเดิมเลยครับ
กินด้วยกันมา
อร่อยไหมไข่ทอด
ของอร่อยอร่อยอยู่แล้ว
กินอยู่นี่แหละ
เลย
จานโอทอดไข่อร่อยสุดแล้ว
อันนี้ที่ปรุงเนื้อนี่
ตักตักครบยัง
ต้มไก่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ตักให้ตั้มด้วยนั่นไหนไหน
อ๋อไข่
โอ้
ตั้ม
เข้มบ่
รีบกินเนื้อเมียผมโทรมาสามรอบแล้วตอนนี้
มามามาขยับขยับเข้ามาขยับเข้ามาใกล้ๆมา
เมียผมโทรมาสามรอบแล้วตอนนี้
มันจะได้อุ่น
แต่ข้าว
เวะเวะเวะ
ผมว่าถ้ามัน
มันจืดกว่านี้อร่อยกว่า
มัน
นั่นแหละ
ตั้ม
เออ
ครับ
มาแล้วทำไมถึงมันใหม่
อืมมันไม่เนาะ
จานโอทอดใหม่ ไข่
อืมต้องให้เขาต้องพวก
ๆอืม เอา
โอ้โห
จานโอไม่ได้ทอด
ครบไหม
ไข่หมดเลยเว้ยไข่
ไหม
ครบยัง
ไปแป๊บเดียวครึ่งเดียวคิดว่าโอ้โหขายดีจัดเว้ย
จานโอไม่ได้ทอดไหมจานโอทอดไข่
เอา เอาน้ำจิ้มเด้อ เอาเอามือยาวๆเด้อ
นี่รีบกินเดี๋ยวไข่หมดบอกให้
พี่น้องเออเว้ยผมไม่ค่อยชอบอะไรหรอกไข่นะ
นี่อย่ากินเนื้อห้ามกินพอกำนันห้ามกินไข่
ห้าม ห้ามคนซื้อไข่ด้วย
ห้ามกินนะครับโอเคครับ
ข้าวเยอะเกินวะ
ข่าวเยอะ
อันนี้ก็เยอะวะ เอาเคี่ยวนะพี่
ผมไอ้บอยมันกะว่าไม่ให้พวกเรากิน
ผมว่ามันเยอะเด้
อีกอีกอีก
ข้าวอีกเลย
พอ
อีกอีกอีก
นี่ เฮ้ย
ค่อยเติมค่อยเติมเอาน้อยๆก่อนค่อยเติม
พอแล้ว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 
เอ้ยดูแลเท่าแก่ดูแล
ค่อยเติมค่อยเติม
พอแล้ว
ดีๆ เดี๋ยวเมียแกจะถามว่าทำไมผอมจัง
โทษผม
อืม ให้แต่ทีมงานกินอิ่ม
โอ้โห โอ้ยไม่ใช่เว้ย
เฮ้ย
ไม่ได้
ทำไมไข่มันหมดเร็วแท้วะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ขายดีเดี๋ยวว่าไข่อ่ะ
จะตาบ้านนั่นพวกนั้นจะได้เรียบน้อยเลย
หมดแล้วหมาไม่มีใครหมด
นี่ผมบอกแล้วว่าทอดไข่ด้วยมันอร่อย
ไข่ขายดีเถอะ
เอา
ชิบหายแล้วเท่าแก่มัวแต่แบ่งข้าว
เอาตีใหม่ตีใหม่ไป
ผมยังไม่ได้ไข่กับเขาเลย
เอาตีใหม่ตีใหม่ไป ตีใหม่ตีใหม่
อืมไปไหนแล้ว
อืมตีใหม่หมดคือเก่าแล้วพี่เอ้ย
เถียงจบ
อืม
นี่แหละอร่อยแล้วนี่นี่
โอ้โหได้ไข่อย่างน้อยก็ได้นิดนึงเว้ย
เปื่อยผดต้องต้องเปื่อยผด
พูดป่วยค่ะ
ปิดกล้าจะเนาะ
อืม
เปื่อย
อร่อยน่าดูครับ อร่อยครับ
เถียงให้จบว่าสั้น ใส่ น่าจะใส่ผักชีเยอะๆนะ
อืมดูครับ
พอแล้วอย่าถามเดี๋ยวเขาให้ไม่สามกิโลนะ <laughs> เยแอดเยเยแวด
ดูว่า
อร่อย อร่อย อร่อย
เยแวด
เก็บผักชีมาอย่าง
ไปถึงก็ต่อได้เลย
โอ้
เลิกโควิดโควิดแล้ว
ทำไมมัน
เออน้องโควิดเนาะ
ไข่ผมอ่ะไม่เกิน
ทำให้นี่หรอกเนาะ
สองนาทีก็ดูหมดเลยก็ดู
อืม
ตีไหมตีไหม
หายดีมาก
ไม่รู้เนาะ
ตีไหมจะกินอีกไหม
ไม่พวกที่ยัง
ตีให้ ตีเลย คุณกิน
จองคิวไว้ตั้งแต่โควิดก็ยังไม่ได้ทำก็มี
รับประกันเลย
คิวมันเยอะ
เขานัดทำครับ
อืม
ไม่คนที่จะสอบใหม่คือต้องรอคิวแล้วเราไปต่อได้เลย
ครับ ได้เลย
ใส่แกงนี้เนี่ย
ถามโอดิ พี่ไปอ่ะชิบหายกูโดนกักตัวเลย
พี่ไปพี่ไปทำอยู่ไหน
แต่เรา เราเราดูวันนั้นอ่ะ
ก็รอบแรกที่พี่ไปโดนกักตัวไงไม่เห็นนะ
มันหกสี่เองเนาะ
อะไรวะ ไอ้ตะพีตักอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
สามปี หกรอบสามปีพี่ไปต่อนะสามรอบสองรอบสามปีตลอด
อย่างนี้เลยพี่นั่นแหละ เห็นแล้วอยากกลับบ้านเลย
อะไร อร่อย
ไปต่อกับไปสอบอะไม่เหมือนกันนะ ผมอะไปทำใหม่ๆอะรอบแรกอะรอหกเดือนอะคิดดูอะเออทำมาไปสองอะอืม
ต่อมันง่าย
แต่ว่าทำเสร็จแล้วปุ๊บเรามาต่ออะ
ทอทอตรสามสามเดือน
แป๊บเดียวต่อแป๊บเดียวเนี่ย
หกเดือนผมไปที่ยุคนั้นคือหกเดือน
มัดมัดรอมันเคมาเคเจียงบอกบ้านใบยังมีประวัติโดยลื่น
อืม
ใช่
ถ้าเราไม่มีประวัตินะ
อร่อยครับอร่อย
แต่ว่าเขาว่าบางคนใช้ช้าสุดนะ
เออผมอยู่วะ
คนมันเยอะ
ไม่ไม่คือ คือทำอ่ะบางคนใช้ช้าสุด
เอาเร็วๆกินเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันเขา
แถวไอ้กังรองแถวสุรินทร์อ่ะ
เร็ว
ไว
เปล่าทำไงเนี่ย
กินน้ำมันไงบ่
อิ่มเฉย ครับอิ่มครับ
เด็บกินเด็บไปเคกันเหนียวไหมน้ำไม่อาบแล้ว
อืมกลับไหมบ่ใส่
นอน
เอ้ยไม่ยากอะไรเองก็เปลี่ยนเสื้อออกแล้วก็
กลับเนี่ย
พรุ่งนี้หกโมงเช้าสิบสอง
อาบมาแล้ว
องศาว่าผมต้องไปอาบหรอกจานโอ
หรือ
ไม่ไม่บาดแล้วเซ็นแล้วคืนนี้เซ็นแล้ว
เป็นเหมือนกันเหรอพวมอ่ะ
เซ็นแล้ว
หนาวอะไรนะ
อาบน้ำอุ่นเลย
นี่
ว่าแล้วต้องมีคน
ต้มน้ำบอก
สบายจะเป็นรักกันเป็นธงแล้ว
ซักแห้ง
น้ำอุ่น
ฮะ
สบายเป็นรักกันเป็นธงแล้ว
เออก็อาบมาก่อนแล้วเนาะ
นี่ก็อาบเรียบร้อย
ผมไปผมก็ไม่อาบ
ก็อยู่ร้านช่างจังเย็นแล้วเนาะอืม
นอนเลยผม
นี่อาบแล้วอาบน้ำยังพี่
หืม
อาบยัง
เอาแล้ว
นี่เออชุดนี้เมื่อวานนี่จำได้อยู่
หืมเปลี่ยนแล้ว
อืม
มีสองชุดดิชุดเนี่ย
นี่นี่เสื้อตัวเก่าแล้วของใครวะ
พี่อะไร
ตายไปเลยเมีย
ตาย
เมีย
เนี่ยชอบเซลล์อ่ะเวลาเซลล์งานเข้าเลย
ขนาดอยู่นู่นยังได้
โทรมาอีกแล้วนะ ไม่รู้เวลามันลาวกินข้าวบ่
ครับ
เดี๋ยวเหอะ
โอ้ชอบหาเรื่องให้ลุงร้องเนาะ
กินข้าวอยู่
มากำลังข้าวแม่
โอ้โหเอาโอ้ใครโทรมา
นี่กำลังกินข้าวเปิดกล้องแม่ โอเค โอเค อ่ะอ่ะโอเค
ระวังที่ รถตายเพราะลูก
ไม่ลูกไม่ได้กลับบ้านไงตั้งห้าเดือนแล้วเหรอไปอยู่กู้ภัย
เอามันจะเลยไม่มีวัด
อิ่มครับวันนี้
เขาไม่อยาก
ขอบคุณอาหารมื้อเย็นครับวันนี้
อืมไม่เจ็บหรอกไม่
สำหรับพ่อครัว นี่วะพ่อครัวบอยครับ
ไม่
วันนี้
คือถ้า
เขาไม่เอาหมู่บ้านผมเขาไม่เอาวัด
พ่อครัวบอย
ที่จริงน่าจะทำ
อร่อยมากเลย
จริงๆต้องต้องตั้งเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
ทำไมเจริญอยู่
เออ
ใช่ มันต้องตั้งวัด
มีแต่พ่อตาเข้า
แล้วอย่างอย่างหลวงพ่อ
ทำได้หมด
อ่ะนอนหลับ
สถาน
แล้ว
ฝันดีครับทุกท่าน
อ่ะเพราะแกอยู่อ่ะเพราะแกเป็น
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับผม
ใช่เก่าแก่เลย
สายไอ้นี่ด้วยไง
อืม
สายเกจิไงมันเลย
อืม กินข้าวเสร็จก็
ก็ว่า
น่าจะมีอะไรมามาย่างกินหน่อยเนาะฮะ
ก็ได้ ได้กำลังศรัทธาพวกเราเยอะเลยอะ
ไอ้นั่นนะ มันอะ
ตอนที่
มันมี
ฮะ
เข้าไป
มีรถตาสมันพ่อแกแหละ
มันในนี่นะพี่
มันอะไรนะ
เออ
แล้วก็
มันเทศอะ
อืม
เนาะ
หลวง
อืม
ยัดใส่ในนี่เลย
หลวงพ่อคุม
นั่นแหละ
สมัยก่อน สวัสดีครับทีมงาน
เป็นคนบ้านผมอะ บวชนานแล้วเขาจะ
เรือทุกท่านครับ
ไอ้ให้เราไอ้ดิ
มาตั้งวัดอยู่นี่แหละแต่ชาวบ้านเขาเขา
ไปแล้วบอก
ฮะ
ไม่ยอมเขาว่า
ส่งไฟเนี่ยเปิดแฟลชด้วย
เหมือนว่ามี
ต้อง
มีพระแล้วเขา
นอนนอนนอน นอนบ้านบ่
ลำบากอะไรเงี้ย
เอาไว้ตามนะครับ
อืมเอาไว้นั่นแหละ
นอน ผมไปคิดแบบนั้นอ่ะ
บ้าน
กินกินหลังเตาครับต้องล้างแบบเสื่อม
มันคิดแบบ ใช่ใช่ เอาจริงๆนะเราไม่ได้พูดโทษ
เอาไว้ก็ได้เป็นไรทางก็ได้โอเค
เอาไว้ตอนเช้า
หมู่บ้านในนั้นนะแต่ว่าคิดแบบเสื่อมอะคนที่เป็นผู้นำหมู่บ้านน่าจะคิดใหม่
เอาแช่แช่น้ำไว้ ต่อไป
พูดถึงถ้ามีวัดมันเจริญนะ
เอาพี่เอา
กันทุกที่แหละ คนเราคนพุทธอ่ะมันอยู่ได้เพราะ
ฝากด้วยประตูต้องเอากลับมาคืนเอาไปแช่ เอาไปแช่นะ
เพราะหลักพุทธศาสนาอยู่แล้ว
ต่อมานะเอา
ทีนี้
เรา
เอาไปแช่
ไปไปวัดไม่ไกลนะทีเนี้ย
เออเอา
มันเย็นอยู่ด้วยล่ะ
ไอ้
ไม่เสียหรอก
เออ
แกอยากมาสร้างอยู่นี่แหละแต่คือชาวบ้านเขาไม่
เย็นนะ
ได้
ยอม
กลายเป็นว่ากลายเป็นว่าคนที่ชอบทำบุญกลับไม่ได้
ไม่ได้เอาไปแช่ด้วย เอาพรุ่งนี้มีประตูไม่ได้กินข้าว
เอาหลับ
ทำบุญ
นะเอา
ฝันดี
ใช่
เออ
ต้องนู่นต้องพึ่ง
ทุกท่าน
เพราะโดนความคิด
ต้องพึ่งวัด